สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับ คลิปนี้มาดูเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับ ที่เคยซื้อขายกันถึงเกือบ สองพัน บาทนะครับ เมื่อประมาณ สี่ถึงห้า ปีมาแล้วนะครับ ซื้อขายกันเกือบเกือบ สองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ แล้วก็ช่วงนี้วันนี้ราคาซื้อขายกันเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมบันทึกคลิปวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ผม สั่งซื้อมานะครับ จากจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขาย คือเหรียญและธนบัตรเนี่ย มันจะมีกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็เหมือนกับของสะสมทั่วๆไปนะครับ มีกลุ่มซื้อขาย มีกลุ่มแลกเปลี่ยนนะครับ โอ้วันนี้เหรียญเหรียญเดียวใส่มาค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญนะครับ เคยเล่นกันสูงสุดถึงเหรียญละเกือบ สองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ มือใหม่ก็ลองศึกษาดูก่อนนะครับ เผื่อว่า ท่านมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้นะครับ <coughs> ก็เป็นผมเป็นเพจเป็นช่องที่รับซื้อเหรียญนะครับ ซื้อเหรียญมาเพื่อที่จะขายแล้วก็ส่งต่อให้กับนักสะสมนะครับ เหรียญเหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกที่มีราคาหน้าเหรียญนะครับ นะเผื่อว่าใครมีรุ่นนี้นะครับ <coughs> อ่านี่นะครับ เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นี่นะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญสิบบาทนะครับ <coughs> เหรียญสิบบาทปีต้นไม้แห่งชาตินะครับ งานปีต้นไม้แห่งชาติอันนี้ผมขอเสริมนิดนึงนะครับผมเคยทำคลิปรับซื้อมาหลายเดือนแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยทำคลิปมานะครับแต่ว่ามีบางท่านเข้าใจผิดนะครับก็คือท่านจะส่งเหรียญสองบาทมาให้ผมดูนะครับเหรียญที่ผมรับซื้อเป็นเหรียญสิบบาทนะครับ อ่านี่นะครับเหรียญสิบบาทนะครับไม่ใช่เหรียญสองบาทเหรียญสองบาทเล่นกันหลักสิบเท่านั้นเองนะครับไม่แพงนะครับตอนนี้เหรียญสองบาทแต่ถ้าเป็นเหรียญสิบบาทปีต้นไม้นะครับราคารับซื้อตอนนี้ทางเพจผมนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยจนถึงหกร้อยบาทนะครับ อันนี้คือราคาช่วงนี้นะครับก่อนหน้านี้ผมเคยรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน นะครับแต่ต้องเข้าใจว่าก่อนหน้านี้คือราคาที่เขาซื้อขายกันนะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ว่าเหรียญนี้ผมซื้อมาไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับราคาช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันสักนิดนึงนะครับว่าทำไมเหรียญเหรียญนี้ถึงมีราคานะครับ ข้อมูลจากหนังสือเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ผลิต หนึ่งแสน เหรียญนะครับ สิบ บาทปีต้นไม้นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเหรียญสิบ บาท ไม่ใช่เหรียญสองบาทนะครับ จำนวนการผลิต หนึ่งแสน เหรียญนะครับ อันนี้เป็นราคาในหนังสือ ยู เอ็น ซี สองพันสอง แต่ก็คือเป็นราคานานมาแล้วนะครับ เป็นราคาช่วงที่ทำหนังสือออกมาใหม่ๆนะครับ เคยสูงสุดนะครับ ที่ผมเริ่มเล่นเหรียญ ผมเคยเห็นเหรียญนี้ราคาประมาณ พันเจ็ด พันแปด เกือบถึง สองพัน นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ราคาในกลุ่มซื้อขายเล่นกันหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ ใครที่เคยซื้อเก็บเก็งกำไรไว้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ส่วนใครที่เป็นมือใหม่เข้าวงการในช่วงนี้ก็จะโชคดีหน่อยนะครับ ก็คือจะได้เปรียบจะได้ซื้อเหรียญในราคาที่ถูกลงกว่าเมื่อ อ่า ประมาณหลายปีก่อนหน้านี้นะครับ อ่า นี่เป็นเหรียญสิบ บาทนะครับ เหรียญที่ระลึกวาระต่างๆ เหรียญสิบ บาท เหรียญยี่สิบ บาท ไม่ใช่ราคาหลักร้อยหลักพันทุกเหรียญนะครับ บางเหรียญราคาเกินหน้าเหรียญแค่ สามถึงสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนการผลิตเหรียญนะครับ อ่า เหรียญจะถูกจะแพงขึ้นอยู่กับจำนวนการผลิต รุ่นนี้ผลิต หนึ่งแสน เหรียญนะครับ บางรุ่นผลิต ห้าแสน เหรียญนะครับ อ่า ก็ต้องดูจำนวนการผลิตนะครับ บางรุ่นก็ผลิตถึง อ่า สองล้านเหรียญนะครับ อ่า อันนี้คือ คือ คือ อ่า ตัวกำหนดราคาของเหรียญนะครับ จำนวนการผลิตคือตัวกำหนดราคานะครับ แล้วก็ตัวกำหนด ราคาอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาในกลุ่มซื้อขายแล้วก็ความนิยมของนักสะสมนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ราคาที่ผมรับซื้อเหรียญสิบ บาทปีต้นไม้ ณ ปัจจุบันตอนนี้รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ สี่ร้อย จนถึง หกร้อย บาทนะครับ อ่า สี่ร้อย ถึง หกร้อย บาทนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยซื้อขายกันไม่น่าจะเกิน แปดร้อย บาทนะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับ ใครที่อยากจะซื้อเก็บก็ลองลองดูได้นะครับ ในกลุ่มซื้อขายก็มีลงขายกันบ่อยๆนะครับ ส่วนใครที่จะลงขายต้องการที่จะขายก็ ลองศึกษาข้อมูลดูจากหลายๆที่หลายๆเพจก็ได้ที่เชื่อถือได้นะครับ เสริมอีกนิดนึง การซื้อเหรียญขายเหรียญไม่จำเป็นต้องทำใบรับประกันนะครับ ใครที่มาขอซื้อเหรียญในราคาสูงๆ แล้วให้เราทำใบรับประกัน คือมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ความรู้ให้ข้อมูลกับมือใหม่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ผมได้มาในวันนี้นะครับ เหรียญสิบ บาท ปี ต้นไม้แห่งชาตินะครับ ก็เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อย ราคาตอนนี้ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เล่นกันหลักร้อยเท่านั้น ณ ช่วงเวลานี้นะครับ